ครับ สวัสดีครับ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดสำโรง หิรัญราษฎร์ภักดีวิทยา ในวันนี้ก็เป็นเนื้อหารายวิชาทัศนศิลป์หรือ Art ครับ ครับ และก็พบกันเช่นเคยนะครับกับครูบอย นาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ ครับ และสำหรับวันนี้ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์เช่นเดิมนะครับ ก่อนอื่นขอทบทวนความรู้เดิมตอนที่แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนก่อนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของสี นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ซึ่งครูได้ยกตัวอย่างสีประเภทต่างๆ รวมถึงผลงานที่เกิดจากสีประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสีเทียน สีน้ำ สีไม้ สีโปสเตอร์ครับ และก็ยังมีความรู้ที่เราได้เพิ่มเติมก็คือเรื่องของการผสมสี แม่สีขั้นที่ 1 แม่สีขั้นที่ 2 ใช่ไหมครับ แม่สีขั้นที่ 1 ก็ประกอบไปด้วยสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน เมื่อนำทั้ง 3 สีมาผสมกัน โดยจับคู่แต่ละสีก็จะได้ทั้งหมด 3 สี ซึ่งจะกลายเป็นแม่สีขั้นที่ 2 ก็คือสีส้ม สีเขียว และสีม่วง นักเรียนคงจำได้นะครับ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจ นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของรูปร่าง รูปทรงครับ เนื้อหาส่วนแรกจะเป็นในเรื่องของรูปร่างนะครับ ซึ่งรูปร่างนักเรียนคงจะรู้จักพวกรูปร่างที่เป็นรูปร่างเรขาคณิตใช่ไหมครับ อย่างในภาพมีอะไรบ้างนะครับ ใช่แล้วครับ มีตั้งแต่ในเรื่องของวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม วงรี จริงๆแล้วในเรื่องของรูปร่างยังมีรูปร่างอื่นอีกมากกว่านี้อีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างซึ่งนักเรียนก็คงจำได้นะครับ โดยเราเรียนกันมาตั้งแต่ในเนื้อหาของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่เรียนในเรื่องของรูปร่างกันมาแล้วใช่ไหมครับ ครับ เรามาลองดูกัน วงกลมและวงรีครับ วงกลมก็จะเป็นรูปที่มีเส้นโค้งโค้งเท่ากันเลยทั้งภาพนะ มีลักษณะกลม ส่วนวงรีก็จะมีความโค้ง แต่ว่าจะไม่เท่ากันทั้งภาพ ยกตัวอย่างเช่น รูปไข่นะครับ หรือลักษณะคล้ายๆกับพวกลูกรักบี้นั่นเองนะครับ รูปสามเหลี่ยมในรูปตัวอย่างจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ก็คือแบ่งครึ่งแล้วเท่ากันทั้งสองด้านนั่นเอง จริงๆสามเหลี่ยมก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ หรือสามเหลี่ยมที่มีลักษณะไม่เท่ากันนะครับ เช่นเดียวกันกับรูปทางขวามือ รูปสี่เหลี่ยม ตัวอย่างก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมนี้อาจจะมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูกันอีกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมด้านเท่า สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หรือสี่เหลี่ยม คางหมู และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ครับ โดยคำว่ารูปร่างนั้นก็คือภาพ ที่มีลักษณะเป็น2มิติ ก็คือมีด้านกว้างกับด้านยาวนั่นเองครับ ตัวรูปร่างก็เลยมีแค่ด้านกว้างกับด้านยาว ลักษณะก็จะเหมือนรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของรูปทรงครับ รูปทรงนั้นจะเป็นรูปที่มีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งมิตินั่นเอง ตัวอย่างรูปทรงที่นักเรียนเคยพบเห็นก็อย่างเช่น รูปทรงกระบอก ลักษณะเหมือนอะไรนะครับ บางคนก็ตอบครูมาว่าเหมือนแก้วน้ำ เหมือนกระป๋องโค้ก หรือเหมือนขวดน้ำ ถูกต้องเลยครับ รูปทรงกระบอกมีลักษณะเหมือนลักษณะแบบดังที่นักเรียนพูดมาเลยครับ รูปทรงสี่เหลี่ยม นักเรียนคุ้นชินไหมครับกับรูปนี้ รูปทรงสี่เหลี่ยมนั้น ก็เหมือนกับพวกกล่อง หรือตู้เสื้อผ้า หรืออาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับรูปทรงของบ้านเราเองนั่นเองครับ ซึ่งรูปทรงก็จะเป็นภาพที่มีลักษณะเป็น3มิติ โดยมีด้านกว้าง ด้านยาว และด้านหนาครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์เราจะเรียกส่วนของด้านหนา หรือมิติที่3ว่ามิติในเกี่ยวกับเรื่องของความลึกนะครับ ครับ และสำหรับในรูปก็จะเป็นรูปโบสถ์ของวัดเบญจมบพิตรซึ่งต้องขอขอบคุณภาพประกอบจากเว็บกระปุกด้วยนะครับ ครับ รูปโบสถ์ของวัดเบญจมบพิตร นักเรียนคุ้นไหมครับ รูปนี้นักเรียนพบที่ไหนครับบ่อยๆ ใช่แล้วครับ อยู่ในหลังเหรียญ5ของนักเรียนนั่นเองครับ ถ้าใครอยากเห็นรูปนี้ที่เป็นลักษณะลายเส้นนักเรียนสามารถไปดูได้ที่หลังเหรียญ5ของนักเรียนนะครับ สำหรับรูปโบสถ์วัดเบญจมบพิตรนักเรียนดูตัวอย่างนะครับ ว่าเราสามารถ วาดจากรูปต้นแบบนี้โดยใช้โครงร่างของรูปร่างต่างๆเข้าไปได้อย่างไรครับ รูปโบสถ์นะครับจะมีส่วนที่เป็นหน้าจั่วนะครับซึ่งมีลักษณะเหมือนกับรูปสามเหลี่ยมครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีรูปทรงส่วนอื่นที่มีลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมและก็มีส่วนประกอบด้านหน้าที่มีรูปเป็นลักษณะเหมือนวงกลมนักเรียนสามารถใช้โครงร่างของรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้นะครับ ครับต่อไปครับเป็นรูปสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับก็คือรูปโตเกียวทาวเวอร์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ขอบคุณภาพประกอบจากเว็บ ByFood นะครับ สำหรับรูปโตเกียวทาวเวอร์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับนั่นจะเห็นว่าตัวโตเกียวทาวเวอร์นะครับมีลักษณะคล้ายกับรูปสามเหลี่ยมครับและตึกด้านหลังก็มีลักษณะคล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราร่างภาพเราสามารถใช้โครงร่างของรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเข้าไปใช้ประกอบในภาพวาดได้ครับ ครับ ต่อไปนะครับ ภาพนี้เป็นรูปภาพประกอบของคอนโซลรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งก็คือยี่ห้อ Honda นั่นเองครับก็ต้องขอบคุณภาพประกอบจากเว็บ Honda อีกเช่นเดียวกันนะครับนักเรียนจะเห็นว่าถ้านักเรียนอยากจะวาดรูปอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในห้องเครื่องของรถยนต์มันก็จะมีรูปหลายอย่างที่มีลักษณะอยู่ในรูปร่างของรูปสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมครับ ซึ่งนักเรียนสามารถใช้โครงร่างของรูปพวกนี้เป็นโครงในการที่เราจะขึ้นแบบในการวาดภาพต่างๆได้นะครับ สิ่งสำคัญคือนักเรียนมองภาพให้ออกว่า มีสิ่งใดบ้างที่มีอยู่ในลักษณะของรูปร่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมและวงกลมนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่ให้นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะของตนเองนะครับ ครับวันนี้อยากจะให้นักเรียนไปสังเกตสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียนไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติคืออะไรนะครับจำได้หรือเปล่านักเรียนธรรมชาติก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้สร้างขึ้นมายกตัวอย่างเช่นต้นไม้ น้ำตกภูเขาแสงแดด สิ่งเหล่านี้คือธรรมชาตินะครับ และสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนักเรียนโดยเราไม่ได้คำนึงว่าจะเป็นธรรมชาติหรือเปล่านะครับสำหรับสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียนจริงๆเลยอาจจะส่งผล ทำให้นักเรียนรู้สึก ในเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้เราเรียกสิ่งนี้ว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ เราจะนำภาพ ที่นักเรียนพบไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนำมาวาดเป็นภาพโดยใช้รูปร่างของเลขาคณิตในการวาดนะครับและนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันโดยตัวอย่างคล้ายๆกับต้นแบบที่ครูได้ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนสามารถจินตนาการสร้างสรรค์ได้ตามใจชอบของนักเรียนเลยครับ ครับ ก่อนจะจากกันไปครูอยากจะฝากคำถามฝึกคิดไว้ให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนไปฝึกคิดวิเคราะห์ต่อยอดจากความรู้ที่เราทำในห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนที่มี ทักษะในการคิดที่ดีเยี่ยมเลยนะครับ คำถามก็คือ รูปร่าง รูปทรง แบบใดที่พบมากที่สุดในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ รูปร่าง รูปทรง แบบใดที่พบมากที่สุดในธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ ครับ และก็เช่นเดิมนะครับ นักเรียนสามารถติดตามสื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ ในช่อง YouTube Channel ของครู Thitikorn AJASAMIT โดยนักเรียนสามารถสแกน QR Code หรือเข้าตามลิงก์ที่ครูให้ไว้ก็ได้นะครับ เพื่อจะติดตามสื่อการเรียนรู้ในรายวิชาทัศนศิลป์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิควิธีการ หรือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาทัศนศิลป์ในหลายระดับชั้นเลยนะครับ ครับ สำหรับในรูปก็จะเป็นตัวอย่างคลิปการวาดเส้นที่อยู่ในสื่อการเรียนรู้นะครับใน YouTube ในช่อง YouTube Channel ของครูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรง Take care yourself ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเมื่อเวลาต้องออกจากบ้านนะครับ อย่าลืมล้างมือให้เป็นประจำติดเป็นนิสัย ไม่ว่าจะใช้สบู่หรือเจลล้างมือ เจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะครับ ครับ และสำหรับวันนี้ Have a nice day มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ